ครับ แต้ม 7 ครับ <coughs> เวียนเป็นชั่วโมงเลยครับ <laughs> มาตั้งแต่ตี 5 ครึ่งนะครับ กว่าจะได้นะครับ นะครับ แต้ม 7 ของไอเยียนะครับ ติดขา ครับ ให้ดูครับ แต้ม 4 เขาครับ สดๆ ร้อนๆ ครับ จัดให้แล้วนะครับ ให้ดูนะครับ 7 คืนนะครับ จัดให้แล้ว จัดให้แล้ว แต้ม 4 เขาครับ จวดครับ แต้ม 4 แต้ม 4 ให้ดู ให้ดู ครับ แต้ม 4 นะครับ ให้ดูครับ จัดให้แล้วนะครับ ค่ายดงมะไฟนะครับ ติดคืน ขาเดียวนะครับ แต้ม 4 จวดจาด จวดจาดครับ เซียนนาดว่าไงนะครับ จวดจาด จวดจาดครับ แต้ม 4 ครับ มาครับ ไก่ใหม่นะครับ ติดสองขานะครับ ออกวันนี้ตอนเย็นนะครับ ไก่ใหม่นะครับ หนึ่งแต้มครับ ติดสองขาเลย รอบเย็นนะครับ สดๆ ร้อนๆ นะครับ ครับ ไก่ใหม่นะครับ ออกใหม่เลยนะครับ วันนี้ตอนเย็น รับรังนอนนะครับ โอ้โห ของแท้แน่นอนนะครับ เดือยติดคลื่นนะครับ ตีไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ไก่ใหม่นะครับ ติดคลื่นสองขานะครับ สุดยอด